สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อน สวัสดี YouTube สวัสดีน้องๆหนูๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไร พอดีมีน้องท่านหนึ่งนะฮะทักคือ ไม่ได้ทักหรอกลุงสันแล้วทักไปหาเขาเอง เห็นเขาลงเฟซนะฮะคือ ไงดีอะเรื่องรีโมทนะครับ ปัญหาเรื่องรีโมทของเขาเนี่ย เขา พยายามนะฮะพยายามที่จะเซตรีโมทให้เข้ากับ receive ลุงก็พยายามถามพยายามอยากจะช่วยนะฮะช่วยหลาย ๆ อย่างเลย แต่ปรากฏว่าคิดว่า receive อ่ะน่าจะเสียหรือไม่ก็รีโมทมีปัญหา เพราะว่าดูรีโมทแล้วค่อนข้างจะเก่าพอสมควรนะฮะ ของลุงสันมีหลายอันเหมือนกันนะฮะมีหลายอัน อันนี้ก็ที่เห็นอยู่นี่ก็มีเป็นของเสียก็มีนะฮะก็คือรอซ่อมเราซ่อมเองได้เราก็อยากจะซ่อม แต่ทีเนี้ยน้องเขาไม่มีเนี่ยลุงสันก็เลยคุยทางแชททางอะไรกับเขาเนี่ยว่าเออลุงมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะถ้าลุงจะเอาให้เนี่ยเขาจะเอาไหมแต่มันเป็นรีโมทฮอไงฮอ19อะไรเงี้ยไม่รู้หรอก <laughs> รุ่นฮอลุงไม่รู้นะฮะแต่ เจ้า รีโมทตัวนี้เขาสามารถ bind เข้ากับ receive ตัวนี้ได้จับสัญญาณเข้ากันได้นะเพราะว่าลุงสันเคยไปเล่นกับ2ช่องเครื่องบิน2ช่องแล้วเผอิญลุงสันมี2เครื่องนะฮะมีรีโมท2เครื่องก็เลยตั้งใจว่าเออเดี๋ยวแบ่งให้น้องเขาเครื่องนึงนะได้ตัดปัญหาไปน้องจะได้มีเล่นมันนึกถึงตอนสมัยที่เราเป็นเด็กๆอุ้ยไม่ใช่ว่า น้องเขาไม่มีตังค์เรื่องอะไรหรอกนะเพียงแต่ว่าตอนสมัยถ้าเป็นสมัยลุงสันเองเนี่ยเครื่องบินลำนึงเนี่ยโอ้โหแพงนะฮะบอกตรงว่าแพงมากก็เลยตั้งใจว่า อยากจะช่วยเขาให้เต็มที่อยากจะช่วยให้เขาได้บินเหมือนกับเราที่อยากจะบินเมื่อสมัยเด็กๆนะเห็นเครื่องบินเนี่ยคือมีเครื่องบินเข้ามาบินกันเนี่ยแล้วเคยโดนเพื่อนแกล้งนะก็เอามันก้อนหินขว้างหัวเนี่ยแตก หัวแตกเขาอยากจะดูเขาเล่นเครื่องบินไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปอยากจะได้เครื่องบินเขาหรอกนะฮะพอมานึกถึง น้องสมัยใหม่เนี่ยก็เลยคิดว่ามาสมัยตอนเนี้ยของก็ราคาก็ไม่ค่อนข้างไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะที่ลุงสันได้มาลุงสันก็ได้มาอะไรราคาถูกซื้อบางทีก็ซื้อเหมาเข้ามาอย่างเงี้ยก็เลยคิดไงว่าเออ ถ้า ช่วยได้อยากจะช่วยก็คืออยากจะเอาชุดเนี้ยให้น้องเข้าไปนะให้น้องเข้าไปทำการใส่เครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่ของเขาว่าเรื่องของเขานะเขาจะไปทำอะไรขอให้เขาได้มีเล่นนะฮะ คือลุงสันมาติดอยู่แค่คำเดียวอ่ะที่เขาบอกว่า ลุงสันถามว่า อาการของ receive ไม่ receive เสียก็รีโมทมีปัญหาเขาพูดมาคำหนึ่งว่า อดเลยคำเนี้ยโหกินใจมากเลยคำว่าอดเลย อดเลยเนี่ยมันหมายก็ว่าโหหมดแล้วไม่มีอะไรจะเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเราอยากเล่นแต่เราไม่มีเล่นอย่างเงี้ยลุงสันก็เลยมาฉุกคิดเนี่ยคิดว่าเออหาเราก็มีเหมือนกันเนาะตัวเราเองเราก็มีก็แบ่งๆให้น้องเข้าไปฮะในคลิปวิดีโอเนี้ยลุงสันก็เลยจะมาเซตให้เขาก่อนนะฮะทำการเซตรีโมทนะครับลุงสันมีรีโมทนะแล้วก็มี receive ก็คืออยากจะเอา2อย่างนี้ให้เขาไปส่วนอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่ลุงสันมีบางทีมันก็มีตัวเสียบ้างถ้าเกิดเราให้ไปใช้ไม่ได้มันก็มีประโยชน์อะไรถ้าเราเอาให้เขาไปนะตัว receive ตัวเนี้ย ก็หลุดนะฮะ สายยางรัดเอาไว้เดี๋ยวจะเอากาวทาให้เขาเอากาวหยอดให้นิดหน่อยไม่ต้องหยอดเยอะนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปทำลายอุปกรณ์ด้านในเดี๋ยวจะซ่อมให้น้องเขานะฮะคือไม่ได้ซ่อมเซตให้น้องเขาว่า สามารถใช้กับเครื่องบิน2ช่องก็ได้4ช่องก็ได้เพราะลุงสันเคยบินอยู่เคยแรกๆเลยที่ได้เจ้ารีโมทตัวนี้มาก็เคยไปบินอยู่ตอนแรกๆที่ว่าทำเครื่องบิน2ช่องเล่นก็เอารีโมทตัวนี้ไปบินนะฮะเดี๋ยวมาดูการเซตก่อนนะฮะเซตให้เขาไปว่ามันใช้งานได้จริงๆนะไม่ได้มาลุงสันไม่ได้แบบ ว่า เดี๋ยวจะเอาของไม่ดีไปให้น้องเขาก็เสียความรู้สึกอีกก็ใช้งานไม่ได้อีกก็เซตไปให้เขาเลยทีเดียวเลยมาบายสัญญาณเข้าหากันก่อนเพื่อให้ ใช้งานได้ก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยส่งไปให้น้องเขา มาทำการ reset ก่อนนะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำนะฮะแบตเตอรี่พระเอกนะครับทุกเรื่องเลยนะฮะเพราะว่าเจ้าแบตเตอรี่ตัวเนี้ย คือสั่นชาร์จไปทีเนี่ยใช้ได้นานมากเลยจะลองจะทดสอบยังไงก็นานมากนะครับแต่ถ้าเวลาเอาไปบินเนี่ยเวลาเราก็ชากแรงๆเนี่ยไม่ค่อยดีนะเมื่อตอนที่เอาไปบินเครื่องบินปีกเนี่ยเมื่อในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีนะฮะลองเอาไปบินดูปรากฏว่าบินได้แป๊บเดียวนิดเดียวเองหล่นก็เลย ใช้เป็นแบตเตอรี่ ลิโพไปนะฮะไม่เอาของลิเธียมเพราะว่าอาการของลิเธียมเนี่ย บินได้กับ อะไรที่ไม่กระชากจนเกินไปอย่างเครื่องบิน2ช่องเนี่ยใส่2ก้อนเนี่ยได้เพราะลุงสันเคยทำเป็น2ช่องนะใส่2ก้อนเนี่ยได้โอเคตอนนี้คุยถึงเรื่องรีโมทอย่าไป นอกเรื่องเนี่ยแบตเตอรี่แต่เป็นแบตเตอรี่ที่ต้องอยู่ในเรื่องนี้ไงโอเคนะฮะ ตัวนี้เป็นรีโมทที่ ใช้กับฮอนะครับใช้กับฮอแต่สามารถบายสัญญาณเข้ากับเจ้า Receive FlySky หางแดงตรงนี้ได้นะครับ นะฮะขั้นตอนการบายก็ เหมือนกับ bind รีโมททั่วๆไปเลยนะครับใช้นะฮะสายบายสัญญาณตัวนี้เหมือนกันนะครับ รีโมทตัวนี้นะค่อนข้างประหยัดแบตเตอรี่พอๆกับFlySky FSI 6เลยนะครับประหยัดแบตเตอรี่ก็คือแบตเตอรี่ที่ใช้กับ รีโมทนะครับก็คือใส่ถ่านแค่4ก้อน นะครับ ใส่ถ่านแค่4ก้อนก็สามารถ ใช้งานได้เลยนะฮะแล้วก็ไม่กินแบตเตอรี่จนเกินไป อันเนี้ย แต่อันนี้ไม่รู้นะแบตเตอรี่ลุงสันน่าจะมีปัญหาหรือว่าบางทีนะบางทีขั้วไม่ถึงเนี่ย ขั้วแบตเตอรี่ไม่ถึงเนี่ยก็ทำให้รีโมทไม่ติดเหมือนกันนะฮะบอกน้องไว้ก่อนนะครับยังไงก็เปิดดูคลิปวิดีโอของลุงสันเพราะว่าบางทีก็แบตเตอรี่อาถ่านเนี่ยแต่ละก้อนเนี่ย นะฮะความใหญ่ความเล็กเขาไม่เท่ากันและอีกอย่างหนึ่งหัวที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาก็จะ มีแบบสั้นบ้างเล็กบ้างตุยไม่เท่ากันนะตอนนี้ยังเปิดไม่ติดเห็นป่ะเพราะว่าน่าจะไม่ถึงนะฮะไม่ใช่ว่ารีโมทลุงสันเสียนะ ใช้งานได้แต่เดี๋ยวมาดูนะฮะลุงสันจะต้องทำการ ดึงสปริงง้างสปริงตรงนี้ออกให้มันมีสปริงที่ยืดออกมาอีกหน่อยหนึ่งถึงจะสามารถใส่แบตเตอรี่ก้อนที่มีขนาดเล็กกว่าได้นะครับ สรุป ไม่ใช่สวิตช์หรอก แบตเตอรี่ลุงสันหมดนะดูขีดดิเหลือแค่นิดเดียวเองเห็นไหมฮะ เพราะว่าลืมชาร์จนะครับเอาไปเล่นแล้วลืมชาร์จดูก็มีหลายก้อนเหมือนกันแหละนะฮะก็คือใส่เครื่อง ตัวรีโมทที่ใช้แบต8ก้อนก็มีนะฮะตัวนี้ก็4ก้อนแต่แบตเตอรี่หมดทีแรกนึกว่า อาการ อย่างที่บอกไปในเบื้องต้นนึกว่าสปริงนะฮะจริงๆแล้วแบตเตอรี่หมดโอเคนะฮะทีนี้ ปิดรีโมทไว้ก่อนปิดรีโมทไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาทำการบายสัญญาณกันก่อนนะครับ อ๋อก่อนอื่น <coughs> นะฮะ เหมือนเคยเลย เอายางรัดไว้นิดนึงเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวก็เด้งนะฮะเพราะว่าตัวเนี้ย น็อตตรงนี้มันหลุดอยู่นะฮะน็อตมันหลุดอยู่แต่ก็เล่นได้นะใช้ได้ใช้ได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะครับ ใส่สายบายเข้าไปนะฮะ เก็บสายบายเข้าไปก่อน โอเคตรงนี้มาใส่ช่องที่3นะฮะ ช่องที่3ของ receive เราจะทำการบายก่อนเราต้องเสียบแบตเตอรี่ที่ <coughs> receive นะฮะนี่ก็ได้เอาใส่มอเตอร์ไว้ด้วยจะได้ยินเสียง นะมาเสียบแบตเตอรี่ ทำการบายนะทำการบายจะดูที่ receive เนี่ย receive จะมีปฏิกิริยา ฮะไฟกระพริบเห็นไหมฮะ มีไฟกระพริบที่ receive นะครับพอเราทำการเปิดรีโมท นะตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยเปิดรีโมทปุ๊บ อ้าว <laughs> รีโมทไม่ติดอีกแล้ว เห็นไหมฮะ ตัวนี้ใบสัญญาณง่ายนะครับมากง่ายกว่าอย่างอื่นเลยนะฮะง่ายที่สุดเลย ทำไมลุงสันถึงรู้เพราะว่าเมื่อกี้นี้ไฟกระพริบพอเราเสียบ แบตเตอรี่เข้าไปไฟกระพริบพอเปิดรีโมทปุ๊บเขาได้ทำการบายสัญญาณกันเสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะแต่กี้นี้เราเสียบแบตเตอรี่นะฮะที่ speed control เราก็ต้องถอดเอาสายบายออกเอาสายบายที่ receive ออกก่อนนะฮะ ถอดสายบายเสร็จ ดึงแบตเตอรี่ที่ speed control ออกนะฮะ เมื่อกี้เสียบแบตเข้ากับ speed control ก่อนที่จะเปิดรีโมทนะฮะก็ต้องทำการถอด วงจรของ speed control ออก นะฮะ เสร็จปุ๊บปิดรีโมทนะฮะ เมื่อกี้นี้เสียบไฟเข้าไปกับ speed ก่อนถึงจะเปิดรีโมททีนี้ต้องมาเปิดรีโมทก่อนที่จะไปเสียบไฟเข้ากับ speed control เปิดรีโมท ตัวนี้มันเป็นของฮอมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะเสียงจะดังแบบเนี้ยโอเคนะฮะแล้วก็มาเสียบ แบตเตอรี่เข้าไปกับ Speed Control นะ Speed Control โอเคตอนเนี้ย มอเตอร์ใช้งานได้ละ นะเห็นไหม นะฮะ มอเตอร์ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานลุงสันต้องปิดรีโมทก่อนเดี๋ยวแบตเตอรี่หมดแล้วก็จะปิดทุกอย่างก่อนเลยแล้วมาเสียบสาย servo ทั้ง3ตัวนี้เข้าไปกับ receive ก่อนนะครับ เพื่อให้รู้ว่า receive และรีโมทตัวนี้ใช้งานได้เป็นปกตินะครับไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้นะฮะการบายสัญญาณหรืออะไรเนี่ยก็เป็นไปตามนี้เลยนะครับปิดรีโมทก่อน เนี่ยปิดรีโมทนะฟังนะ เขาไม่มีสัญญาณจากรีโมทมาก็จะดังแบบนี้แหละนะฮะแต่ถ้าหากว่าเราใส่ใบไว้อย่าทำแบบนี้นะครับถ้าใส่ใบไว้ทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ย คลื่นความถี่ของชั้นบรรยากาศเนี่ยบางทีอาจจะมากระทบกับ receive ทำให้ใบพัดหมุนนะฮะถ้าตัวเนี้ยไม่มีใบพัดก็ไม่ค่อยอันตรายถ้าหมุนก็คือหมุนเลยนะถ้าหากว่ามีใบเนี่ยหมุนมาเนี่ยจะฟันมือเราเพราะเหตุการณ์ที่ลุงสันเคยเจอมาแล้วนะครับบอกไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อนี้ก็แล้วแต่ วิจารณญาณนะครับในการรับชมคือจริงๆแล้วมันเป็นประสบการณ์จริงๆที่ลุงสันที่เจอมานะครับโอเคเดี๋ยวลุงสันจะทำการใส่ servo เข้าไปกับ receive ก่อนนะครับดึงสายไฟ speed control ออก ถอดสายบายออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถอดออกแล้วเก็บไว้นะฮะสายบายสัญญาณ นะครับทีนี้ก็จะมาทำการเสียบ servo นะฮะตัวนี้เป็นที่ลุงสันใช้นะตัวนี้คือ Elevator นะครับ Elevator คือช่องที่2ใช่ป่ะช่องที่2นะฮะ aileron ช่องที่1นะครับเราก็เสียบ Elevator เข้าไปช่องที่2นะครับ ตัวนี้ลุงสันโมขึ้นมาเองเพราะว่าสายไฟไม่ถึง ก็เอาตาม speed เอาตาม servo ที่เขาให้มามันจะมีสายเหลืองเหลืองแดงดำนะทั่วๆไปนะฮะก็เอาสายเหลืองขึ้นข้างบน aileron ช่องที่1นะฮะ aileron ช่องที่1ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย เอาลองดูแล้วกัน ลืมเลยทำไปทำมาก็ลืม aileron นะฮะ elevator ช่อง อันนี้ช่อง1นะช่อง2ช่อง2 elevator เข้าช่องที่2นะครับ aileron เข้าช่องที่1ส่วน rudder ลุงสันไม่มีเพราะว่าลุงสันไม่เคยบินกับ rudder ก็ถือว่าเป็น4ช่องนั่นแหละเพราะว่ามี4 servo นะฮะต่อไปเปิดรีโมท หายไปล่ะ แบตเตอรี่อ่อนจริงๆด้วยแป๊บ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 เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากที่ลุงสัน เซตตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปทำการชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ เสียบ speed control ฮะให้น้องดูนะ คือเนี่ยอาการที่เป็นเนี่ย servo ของลุงสันมีปัญหานะครับ servo เสียตัวนี้เป็นอาการของ servo เสียนะเพราะว่าเป็นถ้าหากว่าไม่เสียเนี่ยอันนี้ถ้าหากว่า servo ไม่เสียเนี่ยมันจะต้องดึกๆทั้งคู่แต่เนี้ย servo เสียไปตัวหนึ่งนะ servo เสียไปตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งใช้งานได้เป็นปกติ นะฮะดูนะฮะพอเราขยับปุ๊บนี่มีปัญหาเลย servo ตัวนี้มีปัญหาเลยเพราะว่าเป็น servo ของ aileron aileron จะใช้ servo 2ตัวนะฮะส่วน elevator ใช้ตัวเดียวเห็นไหมฮะ อันนี้มันเป็นที่รีโมทของลุงสันไอ้มันเป็นที่ servo ของลุงสันนะ servo ของลุงสันมีปัญหามาดูการใช้งานนะฮะ elevator up นะฮะ elevator down up down up down นะครับ up down เป็นปกตินะครับ aileron นะครับ aileron ซ้ายขวาอย่าไปดูตรงที่ว่า รีโมทเสีย servo เสียนะ ดู aileron ซ้ายนะเขาก็จะไปตามทางเขา aileron ซ้าย aileron ขวานะ aileron ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา นะฮะ elevator up elevator up นะ elevator down up down up down up down ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคน้องครับถ้าหากว่าน้องทำไม่ได้ดูใน YouTube ของลุงสันนะครับ ดูแล้วก็เอาไปทำตามอย่างขั้นตอนอย่างที่ลุงสันทำให้ดู บอกได้เลยว่ารีโมทของลุงสันปกติไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ servo ของลุงสัน เกเรเสียนะโอเคเดี๋ยวลุงสันจะจัดส่งให้นะครับ สักครู่นะฮะไม่สักครู่หรอกก็คือจะต้องรอที่ทำการเปิดก่อนนะถึงจะทำการส่งได้โอเคนะน้องเข้าใจลุงแล้วนะที่ลุงทำให้ดูนะครับ ต่อไปก็ถอด นี่อ่ะให้มาดู นี่ด้วยมอเตอร์นะฮะมอเตอร์ก็ใช้งานปกตินะ มอเตอร์ปึ๊บ นะเหลือขึ้น เช็คให้ดูอีกทีนึง ที่เหลือก็เป็นขั้นตอนการส่งนะครับส่งไปให้น้องเขา นะฮะรีโมทกับ receive นะครับน้องก็เปิดดูนะ เดี๋ยวก็จะส่งแชทไปให้น้องเขานะครับเปิดดูวิธีการบายสัญญาณการสั่นบ้านให้บายให้แล้วล่ะถ้าบายจับคู่ไม่ได้ยังไงก็ให้ทำตามขั้นตอนที่ลุงสันทำให้ดูนะฮะก็จะส่งชุดนี้ไปให้เขานะครับ ไม่ได้คิดตังค์เขานะเอาให้เขา ครับ เขาก็ไม่ได้ขอหรอก <laughs> แต่ลุงสันอยากให้เพราะว่า มีแล้ว2ตัวนะฮะช่วยได้ก็อยากจะช่วยนะครับ ก็ เดี๋ยว รออย่างว่าที่ทำการเปิดนะครับที่ทำการ ส่งพัสดุเปิดก็ค่อยส่งไปให้น้องเขา นะฮะส่วนนกบินนกอินทรีพญาอินทรีของลุงบินได้นะ เพียงแต่ วันนั้นลุงสันไปทำอ่ะฝนตก แล้วตอนเนี้ยช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยกลัวน้ำจะขึ้นก็เลยไม่มีเวลาได้ไปบินนะฮะส่วนในคลิปวิดีโอเครื่องบินที่ไปทำหลังอ่ะคือลุงสันเอาไว้ในคอมแล้วนี่เผอิญลืมก็เลยมาทำการตัดต่อเลยตัดต่อลงไปนะฮะเพื่อ สนุกสนานนะฮะเพื่อสันทนาการนะครับความสุขของเรานะครับเดี๋ยวลุงสันก็จะส่งไปให้น้องเขายังไงซะก็มารอดูนะฮะคลิปวิดีโอหน้าลุงสันจะทำอะไรนั้นค่อยมาติดตามรับชมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันก็ต้องขอจากลากันไปพบและเจอกับลุงสันบินไปตามปะสาได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันฝากกดติดตามฝาก Subscribe นะครับฝากสั่นกระดิ่งให้กับลุงสันเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงสันได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ